สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบผ้าถุงนะคะ สนใจนะคะ สั่งตัดผ้าถุงนะคะ ไว้ใส่เข้าพรรษาปีนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับนะคะ วันนี้นะมีผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ มานำเสนอค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วงลายแพรวาค่ะ คุณลูกค้าของคุณพี่นะคะ คุณกุลออนนะคะ กุลออนเนาะอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ สั่งตัดนะคะ สั่งตัดผ้าถุงนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ สีม่วง ผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าฝ้ายหมักโคนสีม่วงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลายแพรวาสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสีม่วงนะ รับผืนนี้นะคะ สั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ราคาพิเศษ ราคาดี ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าทั้ง 2,700 ท่านทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ปกติ 1,790 บาทนะคะ ปกตินะคะ รับออเดอร์ตัดอยู่ที่ 1,790 บาท ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษขอบคุณคุณลูกค้านะคะ อยู่ที่นะราคาสวยราคาดีมาก 1,490 บาท 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าคะสวยๆอย่างนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทั่วไทยเลยจ้ะคุณลูกค้านะคะ ใส่เอวเท่าไหร่นะคะ แจ้งมาได้ ใส่เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่นะคะ คุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ เหมือนคุณออนเนาะใส่เอวอยู่ที่ 29 สะโพก 40 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้วโอเคได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวมใส่ง่ายสวมใส่สบาย ผ้าถุงแบบป้ายนะคะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ คุณลูกค้าค่ะเนี่ยทำแค่นี้เองค่ะ เพราะว่าจะแบ่งเป็น 3 ส่วนเห็นไหมคะ ส่วนที่อยู่ตรงกลางจะเป็นส่วนที่อยู่แผ่นหลังนะคะ แผ่นหลังแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ ขอแยกแจ้งเลยว่าแบบว่ามันจะเป็นอะไรที่เข้าทรงมากๆ เป็นอะไรที่เข้าทรงสวยมากๆเลยค่ะ เอว 29 นะคะ นุ่มใส่ได้นะ เอว 29 นุ่มก็ใส่ได้นะ สะโพกอยู่ที่ 40 เท่ากันเลยค่ะ สะโพก 40 ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าแจ้งแบบนี้ได้เลยนะคะ สนใจสั่งตัดนะคะ สนใจสั่งตัดผ้าถุงกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ มีหลากหลายสีมากๆเลยค่ะ สีที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นี้คือสีม่วงนะคะ สีม่วงเข้ม สีม่วงเข้มสวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีม่วงเข้มสวยมากๆเลย สามารถนะคะนำไปสวมใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีมากๆ จะเป็นเสื้อสีขาว เสื้อสีม่วงนะคะ เสื้อสีแดงก็ได้นะ แดงเขียวเหลืองนะคะดำขาวนะคะ ครีมได้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยมาก หรือว่าจะเป็นกับสีม่วงเข้มก็สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆใส่ง่ายๆสบายๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเข้าชมคลิปย้อนหลัง เข้าชมคลิปย้อนหลังทั้ง 2,000 คลิปได้เลย คุณลูกค้าเลือกดูเลือกชมเลือกช็อปได้เลยค่ะ ชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนจด เตรียมกระดาษปากกาจดไว้ได้เลย หรือว่า capture หน้าจอเก็บไว้ หรือว่า capture หน้าจอเก็บไว้แล้วเลือกมานะคะ ว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนและ add ไลน์เข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนยังไงเนาะเพิ่มเพื่อนนะคะทางไลน์นะคะ กดไลน์ขึ้นมาใช่ไหมคะคุณลูกค้ากดไลน์ขึ้นมาปุ๊บนะคะคุณลูกค้าก็เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะ0890416008ค่ะคุณลูกค้าค่ะรับสีม่วงค่ะผ้าถุง free size ผ้าถุงแบบป้ายนะคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะคุณลูกค้าคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอสีม่วงค่ะรับผืนนี้นะคะ1,490 บาท 1,490 บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้าคะด้านในนะคะด้านในเราก็จะแยกเป็นส่วนนะแบบนี้นะถ้ารุ่นนี้นะคะด้านในจะแยกเป็นส่วนแบบนี้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ทราบเอวสะโพกแล้วก็ความยาวที่ชัดเจนคุณลูกค้าแจ้งได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะทราบแค่เอวเราก็ตัดเป็นแบบป้าย free size ได้สบายค่ะตัดได้ค่ะคุณลูกค้าขายใส่สวยเหมือนเดิมเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ก็จะเป็นแบบป้าย free size นะคะคุณลูกค้าค่ะเพียงแค่เนาะติดตะขอรอบเอวแล้วก็ทางร้านของเราจะเก็บทรงนะคะพอเราใส่เป็นสะโพกอะไรเงี้ยมันก็จะลงเข้าทรงเข้ารูปไปอีกค่ะคุณลูกค้าค่ะใส่สวยใส่สบายใส่ง่ายค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ทราบแค่เอวก็แจ้งแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะมีหลากหลายแบบ ผ้าถุงของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะมีให้เลือกหลากหลายแบบมากๆอยู่ที่ว่าเรานะคะชอบแบบไหนนะลักษณะรูปร่างเราแบบไหนอะไรยังไงนะคะโทรมาพูดคุยสอบถามได้นะคะโทรมานะโทรมาหานุ่มก่อนได้นะคะ0890416008 0890416008 ได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะรับผืนไหนชอบผืนไหนนะคะโทรมานะ0890416008 หรือว่าแอดไลน์เข้ามาค่ะ MALI0416 ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะตรงนี้เป็นอะไรที่ใส่ง่ายใส่สบายมากๆเลยสวมใส่ง่ายภายใน10วินาทีอะ10วินาทีถึง15วินาทีแค่นั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะดูนะเนี่ยค่ะ อะไรก็ติดตะขอ ใส่ง่ายมากนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมใส่ง่ายที่สุดในโลกเป็นทรงที่ใส่ง่ายที่สุดในโลกแล้วสวยด้วยนะคะขอ confirm เลยว่าสวยมากนะคะเนี่ยเข้าสะโพกเป๊ะเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเราใส่สะโพกเท่ากันนี่ค่ะเนี่ยเห็นไหมเข้าเอวสะโพกแล้วก็ความยาวก็จะเป็นทรงสอบแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะสั่งตัดนะคะสั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเลือกผ้าได้เลยเลือกผ้าได้เลยนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะแล้วก็ชมได้เลยนะว่าผ้านะคะผ้าลายแพรวามีทั้งหมด10เฉดสีนะคะดูได้เลยค่ะว่าคุณลูกค้าชอบสีไหนและจดมานะคะพร้อมรายละเอียดข้อมูลนะคะในการตัดผ้าถุงก็คือเอวสะโพกแล้วก็ความยาวผ้าถุงที่ต้องการแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะนุ่มสูง106เซนติเมตร160เซนติเมตรนุ่มใส่ผ้าถุงความยาวอยู่ที่35นิ้วนะคะพี่ๆค่ะเอวใส่30สะโพก40นะคะอันนี้เอว29ก็ใส่ได้นะนี่ค่ะเราก็ใส่29 30ก็ใส่ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วแต่เนาะคุณลูกค้านะคะจะใส่แบบพอดีแล้วก็หลวมนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะบริการตัดเย็บให้นะจ๊ะสวยๆอย่างนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะรับผืนนี้นะคะสีม่วงสีม่วงผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาผืนนี้ค่ะสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะรับรุ่นนี้นะคะผืนนี้ 1,490 บาท 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้เลยจ้าพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รับผืนนี้สั่งตัดนะคะ สีนี้โทรมานะ 0890416008 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทั้ง 6,700 ท่านทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนนะคะ สั่งตัดนะคะ สั่งตัดชุด สั่งตัดเสื้อ สั่งตัดผ้าถุงกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทย สั่งซื้อผ้ามาเยอะมากๆเลย ยังไงก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ